วิธีทำปลาทับทิมแบบย่าง สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้เรา พาไปดูวิธีทำปลาทับทิมแบบย่างนะคะ แบบย่างนี่ไม่ต้องอะไรมากเลย มาถึงก็เรื่อยๆ <laughs> มาถึงก็ผ่าอย่างนี้เลยนะคะ ผ่าเอาพุงออก ไม่ต้องเอาเกล็ดออก ไม่ต้องเอาครีบออกนะคะ เนี่ยเอาพุงออกอย่างเดียว เอาพุงเอาขี้เอาตับไตไส้พุงออกให้หมด วิธีการทำง่ายๆแค่นี้เองนะคะ แล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด ปลาที่เอามาทำปลาเผานี่ง่ายนิดเดียว แต่เพียงเคล็ดลับการเลือกปลานะคะ ก็ต้องเอาปลาที่สด ไม่งั้นก็คือทำย่างหรือเผานี่ก็คือออกมาไม่อร่อยนะคะ น้ำจิ้มอร่อยแค่ไหน แต่ปลาไม่สดก็ไม่อร่อย ต้อง นี่ค่ะ เอาพุงเอาตับไต แล้วก็เห็นไหมคะ สีเขียวๆนั่นคือดีปลา ตอนมันแตกอย่างเงี้ย เราทำแตกแล้วนะคะ แต่ตอนล้างอะต้องล้างให้สะอาดมากๆเลย เขาบอกว่าเคล็ดลับวิธีการล้างง่ายๆก็คือบางเอาเกลือมาล้างด้วย แต่เราไม่ได้ทำเนาะ แล้วก็เอาแป้งมันนะคะ มาทาที่ตัวปลา แล้วก็ล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้น แต่ตัวเราเองไม่ได้ทำเพราะปลาของเราสดใหม่สะอาดอยู่แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะได้มีโอกาสทำคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมอีกนี่คือล้างสะอาดแล้วนี่ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นี่สะ